สวัสดีครับทุกท่านก่อนอื่นเลยต้องขออภัยนะฮะคือวันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะฮะเลยก็ต้องจำเป็นต้องอัดคลิปนอกสถานที่ก็เนี่ยนะฮะมาออกกำลังกายเป็นประจำ ทุกวันเสาร์ผมก็จะมาเตะฟุตบอลนะครับเพื่อสุขภาพ บังเอิญนะ ที่จบลงไปทีมชาติไทยก็มาเตะวันนี้ ตอน 4 โมง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าจะเตะเร็ว เจ้าภาพเขาใช้เตะเร็วทำแมวน้ำอะไร4 โมงแม่งร้อนชิบหายไวป่วงนะฮะขนาดนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะยังไม่ได้เตะบอลเนี่ยนั่งอยู่ที่เต็นท์นะขนาดผมนั่งรออยู่ที่เต็นท์รอเวลาเตะบอลโอ้โหเหงื่อแม่งไหล ไหลนะฮะเหงื่อไหลนั่งเสื้อเปียกชุ่มเหงื่อแม่งไหลลงไปตามง่ามตูดเฉยเลยนะก็โอเคเขาเตะเร็วก็เตะเร็ว4 โมงผมก็เลยต้องเตะบอลไปด้วย แล้วก็ออกมาดูถ่ายทอดสด ฟุตบอล ชายไทยในกีฬาพื้นบ้านนะฮะซีเกมที่ประเทศกัมพูชา ก็เตะไปก็ มาดูบอลนะดูในมือถือเนี่ยแหละ ก็ดูตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วโอเค ครึ่งแรกเนี่ยอาจจะยังทำอะไรไม่ถนัดมาเลเซียเขาก็แพ็คเกมดี นะยังทำอะไรไม่ได้แต่ผมก็เห็นแล้วแหละว่า เล่นไปเล่นไป เดี๋ยวก็จะหาช่องนะครับแล้วก็จะหาทาง ทำประตูนำได้เอง นะแล้วก็ เป็นไปตามคาดนะครึ่งแรกอาจจะดู แบบยังอึดอัดอยู่แต่ครึ่งหลังพอปลดล็อกได้นะครับประตูแรกเนี่ย ต้องชมนะทำชิ่งกันสวยงามนะแล้วก็ ยิงได้สวยนะครับพอนำ 1-0 ปลดล็อกได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เขาเรียกว่ามัน คลายความกดดันนะครับสุดท้าย ทีมชาติไทยก็ยัดเยียดความปราชัยให้กับ เสือเหลืองมาเลเซียนะฮะ2-0 ชนะ2นัดรวดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่มีสไตล์2นัดรวดเลยนะขอชื่นชม กุนซือทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะอิสระศรีทะโลทำบอลสวยงามนะเล่นเป็นทีมเวิร์ก นะครับแล้วก็ชนะด้วย เล่นเป็นทรงด้วยแบบเนี้ย มันน่าชื่นใจ นัดแรก ขยี้สิงคโปร์มา 3-1 นัดนี้เอาชนะมาเลเซียอีก 2-0 แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวคงต้องตัดกับเวียดนามเพื่อแย่งกันเป็นที่1ของสายแต่ผมมองว่า จะที่1ของกลุ่มนะฮะหรือที่2ของกลุ่ม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เห็น รูปแบบการเล่นเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทย ก็คิดว่าน่าจะ ได้เหรียญทองอีกหนึ่งสมัย นะครับ ยินดีด้วยนะครับ พอทีมชาติไทยชนะ นะกีฬาอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่พอฟุตบอลชายชนะเนี่ย มันก็สร้างความสุขให้กับคนทั้งประเทศ ในสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวแบบนี้ครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ